ครับผมหลังจากเราได้ทำการ ล้างตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ได้มาประกอบตู้กัน ทีนี้เราก็จะมา หยอด จระบีนะครับโดยใช้ จระบีใส่อย่างเงี้ยครับ ใส่เข้าไปตามพวกเฟือง หรือจุดหมุนต่างๆนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ ไม่ฝืดนะครับเพราะว่าตอนที่เราล้างเนี่ย เราได้ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดเข้าไปตัวจระบีเก่าเนี่ยมันก็อาจจะมี หลุดหายไปบ้างนะครับแล้วก็มาทำการหยอดตามเฟืองจุดนี้ครับ แล้วก็ตามจุดหมุน ทุกด้านเลยนะครับตามจุดนี้ตามเฟืองตาม จุดหมุนทุกจุดเลยนะครับ หลังจากที่เราหยอดไปแล้วเราก็ลองมา ทำการเลื่อนดูนะครับ สังเกตได้ว่ามันก็จะลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ของเก่าก็ จระบีก็ น่าจะเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะครับ ตามจุดหมุนต่างๆนะครับ ตามจุดตามบานปิดต่างๆนะครับ ก็ต้องหยอดทุกจุดเลยนะครับ นะครับ ตามบานปิดตามจุดหมุน ถ้าเราไม่ทำการหยอดเนี่ย เวลาเราใช้งานไปเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย มันอาจจะมีการติดขัดได้นะครับ ตามจุดหมุนแถวนี้ครับ ตาม ข้อต่อตามกลไก ที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาผม ล้างตู้ ถอดตู้ออกมาล้าง ผมจะต้องทำการหยอดจาระบีเนี่ย ทุกคันนะครับ งานผมก็จะละเอียดหน่อยนะครับ ละเอียดไปจนถึงช้าเลยนะครับ แต่ก็สำหรับลูกค้าที่ รับได้ตรงจุดนี้ก็ พอจะเข้าใจนะครับ ก็ ล้าง จุดนะครับลงน้ำยา ทุกจุดทุกซอกทุกมุมขัด ตัวช่องข้างใน ก็สะอาดเอี่ยมเหมือนออกรถป้ายแดงเลยนะครับ ตามซอกตามอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวใบพัดลม ก็นี่ก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะ ผมก็ได้ทำการหยอดน้ำมันหยอดจาระบีที่แกน แล้วก็สภาพนี้ก็ จากก่อนล้างและหลังล้างก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ หลังล้างก็จะขาวสะอาด ตอนนี้ไม่มีกลิ่นหนูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กลิ่นหนูเน่านี้หึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำการ ประกอบตู้ แล้วก็ ใส่แผงคอยเย็นนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงขั้นตอน ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีครับ ครับผม ครับ แล้วเราก็มาทำการ ประกอบตู้กันนะครับ ก่อนที่จะประกอบให้เสร็จนะครับ เราก็มาดู ตัวท่อเนี่ยครับ เพราะของเดิมนะครับ มันเหมือนว่ามันเป็นสนิมนะครับ แถวหัวน็อต ก็เลย ทำการแกะออกมาเช็คดูนะครับ ว่า ตัวน็อตเนี่ยครับได้ทำการขึ้นสนิม ไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว ทีนี้ก็จะมาแก้โดยการ ขัดสนิมออกนะครับ แล้วก็ใช้ จาระบีนะครับ ป้ายไปที่ตัวน็อต แล้วก็ ใส่กลับเข้าไป แล้วดีก็ ตัวโอลิงนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะของเดิมนี้น่าจะใช้มานานแล้ว ทำการเปลี่ยนโอลิงตัวใหม่เข้าไปก่อนที่จะประกอบตู้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือ เดี๋ยวจะทำการ ใส่แผงคอยเย็น แล้วก็ตัวแผงฮีตเตอร์นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการประกอบตู้แอร์ แล้วแผงแอร์แผงคอยเย็น ตัวฮีเตอร์ เข้ากับตู้แอร์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ล้างทุกชิ้นส่วนนะครับ ทำความสะอาด อย่างละเอียด ก็ชิ้นส่วนของตู้ Almera ตัวนี้ก็ชิ้นส่วนก็ จะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็มีรายละเอียด ปลีกย่อยอยู่เยอะมาก เดี๋ยวทีนี้เราก็ จะไป ทำการติดตั้งลง ที่ตัวห้องโดยสารรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ ล้างสะอาดหมดทุกชิ้นส่วนเลยครับ <coughs> ตัวพัดลมก็ ทำการ ออกมา ขัดล้างแล้วก็ หยอดน้ำมันหยอดจาระบีเข้าไป ทีนี้ก็เหมือนไหม้เลยครับ พวกช่องลมต่างๆบานปิดเปิด ได้ทำการหยอดจาระบีเข้าไปหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไป ทำการติดตั้งเข้าไปในรถ เดี๋ยวจะ มาถ่ายให้ดูอีกทีนึงแล้วกันครับ ครับหลังจาก เราได้ดูดฝุ่น ตัวพรมข้างหน้า ไปหมดแล้วนะครับทีนี้เรา จะมาถึงขั้นตอนการ ยกตู้แอร์ขึ้นมา ประกอบลงตรงช่องแอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมา ใช้สเปรย์ดับกลิ่นนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณนี้เลยนะครับ เพราะว่า มันก็อาจจะมีกลิ่นซากหนู ตายติดหลงเหลืออยู่ เนี่ยเราก็ฉีด เป็นการ ดับกลิ่นสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ เราได้ฉีดไปตอนนี้กลิ่นก็ ดีกว่าเดิมเยอะแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเอาตู้แอร์ยกมาประกอบกันครับ ครับผมแล้วเราก็ ทำการใส่ตู้แอร์ เข้าไปใน ตัวห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ก่อนจะ เทสระบบนะครับ เราก็จะมาทำการ แว็กอากาศ เพื่อเช็ครอยรั่วกันก่อนนะครับก่อนที่จะ ใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นเข้าไปครับ ก่อนที่จะใส่พวก แผงคอนโซล ชุดสายไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มาทำการ แว็กคัมระบบก่อน เพื่อตู้หรือข้อต่อแถวตู้แอร์เนี่ยครับมีจุดรั่วเราก็จะได้ หรือมาแก้ไข ได้ก่อนหน้าครับ ครับเรามาถึงขั้นตอนการ แว็กระบบกันนะครับ วันนี้ก็จะทำการ แว็กคัมเพื่อเช็คระบบก่อนนะครับเพื่อที่จะ test รั่ว ก่อนที่จะประกอบคอนโซลนะครับ อันนี้เราก็ทำการแว็ก ไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เข็มก็ตกลงมาอยู่ประมาณ ใกล้จะ30แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแว็กต่อไปอีกประมาณสัก20นาทีนะครับ พอครบ20นาทีแล้วเราก็ปิดเครื่องแว็ก ปิดวาล์ว ด้าน low ด้าน high แล้วก็ทิ้งไว้สัก15นาที 15-20 นาทีนะครับดูว่าเข็มจะตีขึ้นเปล่า ถ้าเข็มไม่ตีขึ้นทีนี้เราก็ จะมาทำการประกอบชิ้นส่วนชุดคอนโซลต่อสายไฟ เข้าที่เดิมนะครับก่อนที่จะ ทำการเติมน้ำยาแอร์ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง โอเคครับเดี๋ยว รอ แว็กคัมถึง20นาทีแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเข็มจะตีขึ้นหรือเปล่า ครับผมหลังจากได้ทำการแว็กคัมระบบมาแล้วนะครับแล้วก็ รอระยะเวลาสักพักนึงนะครับ ทีนี้ รู้สึกว่าเข็ม ตอนติดลบอยู่ที่ประมาณ30รู้สึกว่าจะเริ่มตีขึ้นลงมานิดๆนะครับ แล้วก็เลยทำการ อัดน้ำยาเข้าไปแรงดัน อยู่ที่ประมาณ 75 นะครับ แต่ว่าปรากฏว่า เข็มได้ มีการตีกลับลงมานะครับ เหลืออยู่ประมาณ 72 นะครับ จาก 75มีความรู้สึกว่าตอนนี้ ระบบภายในน่าจะมีการรั่ว เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ารั่วซึมตรงจุดไหนนะครับ ว่ารถคันนี้ลูกค้า ขอให้ save cost ลงมานะครับทำการแค่ล้างตู้แอร์ คือชุดหน้า ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งแผงคอนเดนเซอร์ท่อแอร์คอมเพรสเซอร์ แล้วก็จุดต่อลูกยาง O-ring พวกนี้ คือไม่ได้ทำการเช็คนะครับ เข้ามาสังเกต ด้วยสายตานะครับ จะมีจุดที่ มีโอกาสที่จะทำให้มันเกิดการรั่วซึมได้คือตรงท่อนี้ครับ ระหว่าง ท่อโลนะครับกับท่อเส้นกลาง ตรงหัวย้ำนะครับระหว่างท่อเส้นกลางนะครับกับหัวด้านโล รู้สึกว่ารถคันนี้เหมือนจะ ชนหน้ามานะครับ ท่อสองเส้นเนี่ยมันมาเบียดกัน แล้วก็มาสีกันนะครับจนเนื้ออลูมิเนียมรู้สึกว่าจะหายไปอยู่นิดหน่อย จุดนี้โอกาสที่จะทำให้เกิดการรั่วซึมในภายภาคหน้าเนี่ยครับ ก็มีนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่า ตรงแผงคอยล์ร้อนนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ตรงจุดนะครับ รู้สึกว่าจะมี การโค้งงอนะครับเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสเสี่ยง ที่จะทำให้ แผงรั่วได้นะครับ ไม่รั่วก็แผงก็อาจจะอุดตันได้ ทีนี้ลูกค้าขอให้แค่ ทำการล้างตู้แอร์ด้านใน ชุดหน้าก็เลยไม่ได้ทำการ รื้อถอดเช็คออกมานะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ ประกอบคอนโซลแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ก็ได้ยกตู้แอร์เข้ามาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว test พัดลมก็ไม่สั่นแล้วนะครับเปิดเบอร์ 4ก็ นิ่งๆนะครับ เดี๋ยวไปเปิดพัดลมให้ดูครับ นี่ครับเปิดพัดลม เปิดเบอร์ 4ก็ไม่สั่นแล้วครับ ลมก็ ออกมาแรงดีครับ นะครับ ออกมาครับ ลมก็ออกมาแรงดีครับ เพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำการถอดล้างตู้แอร์เนี่ยครับ ตอนเปิดพัดลมเบอร์ 4นะครับ ตัวตู้แอร์ตัวพัดลมจะทำการสั่นมากครับ สั่นสะเทือนมากเลย นี่เราก็ได้แก้ล้าง ตัวใบพัดลมออกไปเรียบร้อยแล้ว อาการสั่นก็หายไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ใส่คอนโซลกลับเข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็ ไล่ต่อจุดสายไฟยึดน็อตส่วนต่างๆเข้าที่เดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมา ทำการใส่คอนโซลเข้าที่เดิมกันนะครับ ครับผมเราก็ได้ทำการใส่ตัวคอนโซล เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ใส่ตัวส่วนประกอบ ชิ้นต่างๆของตัวคอนโซลกันนะครับ นี่ครับ ที่แกะออกมาก็จะเป็นพวกส่วนประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆของตัวคอนโซลนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการ ไล่ทุกชิ้นประกอบกับเข้าตัวคอนโซลกันเลยนะครับ ครับผม ก่อนที่เราจะไล่ประกอบ ชิ้นส่วน ต่างๆเข้าที่นะครับ เราอย่าลืม ชุดปลั๊กสายไฟนะครับ พวกปลั๊ก control สวิตช์ อะไรพวกนี้ครับ อย่าลืมเสียบให้ครบหมดทุกเส้นนะครับ เพราะถ้าลืมไปเนี่ย เราจะต้องมาเสียเวลา ถอดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ สำคัญอยู่ที่ตัวนี้แหละครับ ตัว spiral ครับ spiral พวงมาลัย มันก็จะมี สายของแต่สายของแอร์แบ็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า รถบางคันเนี่ย มันก็อาจจะ มีไปถึงตัว control พวงมาลัยอะไรเงี้ยครับ ตัว spiral ตัวเนี้ย สมมุติว่าถ้า เราทำการถอดออกมา แล้วเราทำการไปหมุนเกินรอบของมันนะครับ ไปหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเนี่ย ถ้าเราไปหมุนเกินรอบมัน แล้วไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ย มันจะทำให้ตัวสายแพที่อยู่ข้างในนะครับ ขาดได้ พอขาดแล้วเนี่ย แต่ก็จะไม่ดัง ก็ คอยระวังกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย แอร์แบ็กนะครับ ถ้าเรา ถอดออกมานะ เราควรที่จะหา cable tie มารัดมันเอาไว้ที่ให้อยู่ในตำแหน่งเดิมเอาไว้ก่อน ป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิด เราไปหมุนผิดหรือว่าหมุนเกินรอบมันอย่างเงี้ย สายแพรด้านในเนี่ยขาดทีนี้เราก็ ต้องซื้อตัวชุด spiral เนี่ยใหม่ครับ ข้างในมันก็จะเป็นสายแพรแบบขดๆอยู่นะครับ เวลาเราหมุนซ้ายสายแพรมันก็จะหมุนตามไปทางซ้ายหมุนขวาสายแพรก็จะหมุนตามไปทางขวาเนี่ยครับ ถ้าเราไปหมุนเกินรอบมัน สายแพรขาด อย่างนี้เราก็ ต้องซื้อตัวนี้ใหม่ครับตัวสไปรัลครับ ระวังเอาไว้กันให้ดีนะครับ สำคัญนะครับ ยึดอยู่ให้อยู่ใน ตำแหน่งเดิมที่เราถอดพวงมาลัยออกมานะครับ โอเคครับ